สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคลิกภาพลักษณ์หนึ่งใน Enneagram ที่แบบมีสีสันมาก ๆ เลยนะครับ ลักษณ์สามหรือผู้ใฝ่สำเร็จ The Achiever นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ลักษณ์สามนี่เป็นลักษณ์ที่ภาพลักษณ์ภายนอก ดูดี มีความสามารถประสบความสำเร็จกันเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองดูกันลึกๆว่า เอ๊ะ อะไรขับเคลื่อนเขาจริง ๆ แล้วก็มีมุมไหนที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้าง จากข้อมูลของ Enneagram Institute เนี่ยแหละค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องลักษณ์สามกันเลยดีกว่า ลักษณะเด่นๆ ที่คนมักจะนึกถึงเวลาพูดถึงคนลักษณ์สามนี่คืออะไรบ้างนะครับ
ก็หลักๆเลยนะคะ จะเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆค่ะ มีเป้าหมายชัดเจน อยากประสบความสำเร็จ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ทำงานเก่ง ปรับตัวได้ดีมากๆ
อือหือปรับตัวเก่งนี่คือเข้ากับสถานการณ์ไหนได้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากๆด้วยนะคะ คืออยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองดูดี มีความสามารถเป็นที่ยอมรับ
อ๋อ ครับครับ เหมือนภาพลักษณ์นี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ แรงขับลึกๆข้างในเนี่ย มันมาจากความเชื่อที่ว่าคุณค่าของตัวเองอะค่ะ มันผูกอยู่กับความสำเร็จ หรือการยอมรับจากคนอื่น
ความเชื่อว่าคุณค่าผูกกับความสำเร็จ
ใน Enneagram เขาจะมีคำเรียกว่า deceit หรือ vanity นะคะ ซึ่งเอ่อไม่ได้แปลว่าไปหลอกลวงใครนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองนิดๆอะค่ะ โดยไม่รู้ตัวว่าแบบ ฉันต้องดูดีนะ ต้องสำเร็จนะ ถึงจะมีค่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนต้องสร้างภาพลักษณ์ความสำเร็จขึ้นมา เพื่อปกป้องตัวเองจากความรู้สึกเอ่อว่างเปล่า หรือกลัวไม่มีค่าอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นกลไกป้องกันตัวจากความกลัวลึกๆ ที่ว่าจะล้มเหลวหรือจะถูกปฏิเสธนั่นเองค่ะ
ฟังดูก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ที่ต้องพยายามตลอดเวลา แต่ในแง่ดีเนี่ย จุดแข็งจริง ๆ ของเขานอกจากเรื่องภาพลักษณ์แล้ว มีอะไรเด่นๆอีกบ้างครับ
โอ้โห จุดแข็งจริง ๆ ก็เยอะมากเลยนะคะ อย่างที่บอกคือ เป็นคนเก่ง มีความสามารถจริง ๆ เรียนรู้เร็ว ปรับตัวเก่งมาก มีพลังงานสูง ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าตลอด แล้วก็เอ่อรู้วิธีนำเสนอตัวเอง รู้จักสื่อสารจูงใจคนอื่นได้ดีด้วยนะคะ
อืม มีพลังบวกเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แถมบางทียังชอบช่วยผลักดันให้คนอื่นเก่งขึ้น พัฒนาตัวเองขึ้นด้วย
แต่ความท้าทายก็น่าจะมีเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างการที่โฟกัสภาพลักษณ์มาก ๆ เนี่ย
แน่นอนค่ะ ความท้าทายก็คือบางทีการมุ่งภาพลักษณ์มากไปอาจจะทำให้ดูเหมือนไม่จริงใจได้ หรือการแข่งขันสูง กลัวความล้มเหลวมากๆเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นคนบ้างานไปเลย
บ้างาน จนอาจจะลืมเรื่องอื่นไปเลย
ใช่ค่ะ อาจจะละเลยความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเอง หรือความสัมพันธ์ที่มันต้องการความใกล้ชิดความจริงใจ คือภายใต้ภาพที่ดูมั่นใจมากๆ เนี่ยลึกๆ อาจจะมีความกังวลเรื่องคุณค่าตัวเองซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเราจะลองสังเกตดูว่าใครมีแนวโน้มเป็นลักษณ์สามบ้าง พอจะมีข้อสังเกตอะไรที่ชัดๆไหมครับ
ก็อาจจะลองดูจากการเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมากๆ ทำงานหนัก แล้วก็ดูมีประสิทธิภาพตลอดเวลา ปรับตัวเข้ากับคนหรือสถานการณ์ต่างๆ ได้เร็ว ให้ความสำคัญกับความสำเร็จที่มันเอ่อจับต้องได้หรือการได้รับการยอมรับมากๆ
อือหือ
แล้วก็มักจะพยายามจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ ไม่ค่อยชอบแสดงความอ่อนแอ หรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครเท่าไหร่
อ๋อครับครับ พอจะมองภาพออกเลย ทีนี้เห็นว่าลักษณ์สามเองก็ไม่ได้มีแบบเดียวเป๊ะๆใช่ไหมครับ มันมีเรื่อง instincts หรือสัญชาตญาณย่อยเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่แล้วค่ะ ลักษณ์สามก็มี สาม แบบย่อยที่เรียกว่า subtypes ซึ่งแต่ละแบบก็จะแสดงความสำเร็จในรูปแบบที่ต่างกันไปค่ะ
ต่างกันยังไงบ้างครับ น่าสนใจมาก
แบบแรกนะคะคือ self preservation หรือ เอส พี ค่ะ กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต ก็จะทุ่มเททำงานหนักมาก ๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามีทรัพยากร มีเงิน มีความมั่นคงเพียงพอ
อารมณ์แบบ workaholic เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อาจจะดูเหมือนคนบ้างานมาก ๆ จนบางทีก็ลืมพักผ่อน หรืออาจจะละเลยความสัมพันธ์ไปบ้าง โฟกัสคือ ฉันต้องทำงานหนัก ต้องมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ชีวิตมั่นคง
ครับผม แล้วแบบที่สองล่ะครับ
แบบที่ สอง คือ sexual หรือ เอส เอ็กซ์ ค่ะ กลุ่มนี้คุณค่าจะผูกอยู่กับความน่าดึงดูด เสน่ห์ การเป็นที่ต้องการ คือจะโฟกัสที่การสร้างภาพลักษณ์ให้น่าสนใจ ดูมีเสน่ห์ ไม่ใช่แค่หน้าตานะคะ อาจจะเป็นบุคลิกความสามารถพิเศษ
เหมือนเป็น the catch ที่ใครๆก็อยากได้
ใช่เลยค่ะคำนั้นเลย ต้องการเป็นคนนั้น แต่ลึกๆก็อาจจะกลัวการใกล้ชิดมากๆ กลัวคนอื่นเห็นด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองค่ะ
อืม ก็ซับซ้อนไปอีกแบบนะครับ
และแบบสุดท้ายค่ะ social หรือ เอส โอ กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องสถานะและการยอมรับทางสังคมมาก ๆ ความสำเร็จสำหรับเขาคือสิ่งที่เอ่อวัดผลได้ชัดเจน เห็นเป็นรูปธรรม เช่น ตำแหน่ง รางวัล ชื่อเสียงในวงกว้าง
ก็คือต้องให้สังคมยอมรับนั่นเอง
ใช่ค่ะ จะปรับตัวเก่งมากๆ มาก ๆ เพื่อให้เข้ากับกลุ่มสังคมที่ตัวเองอยากอยู่ หรือให้เพื่อให้ได้รับการยอมรับในวงสังคมนั้นๆ ค่ะ
โห แต่ละแบบก็มีรายละเอียดต่างกันไปเยอะเลยนะครับ แล้วเห็นมีพูดถึงเรื่องตอนเครียดกับตอนที่เติบโตด้วย มันเป็นยังไงครับสำหรับลักษณ์สาม
มีค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือเวลาที่ลักษณ์สามเครียดจัดๆ หรือรู้สึกว่าพยายามไปก็ไม่ได้ผลเนี่ย เขาอาจจะมีลักษณะบางอย่างเหมือนลักษณ์เก้าในด้านที่ไม่ค่อยดีนะคะ คือจะดูเฉยชาลง
เฉยชา จากคนที่ดู active มาก ๆ เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะดูหมดไฟ ทำงานไปวันๆ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเหมือนเดิม
อ๋อ เป็นไปได้
แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าลักษณ์สามเติบโตขึ้น พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ย เขาจะเริ่มมีคุณสมบัติที่ดีของลักษณ์หกเข้ามาค่ะ
ลักษณ์หกที่เป็นคนเอ่อชอบร่วมมือเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือจะกล้าที่จะเปราะบางมากขึ้น กล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ เริ่มเชื่อใจคนอื่น ร่วมมือกับคนอื่นได้ดีขึ้น ไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวแล้ว กล้าขอความช่วยเหลือ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้วย ซึ่งจะทำให้กลายเป็นผู้นำที่เอ่อน่าเคารพจริง ๆ ที่สร้างทีมได้ดีมากๆค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยนะครับ จากคนที่ต้องพึ่งพาภาพลักษณ์มาก ๆ ไปสู่การยอมรับตัวเองและร่วมมือกับคนอื่นได้ สรุปแล้วคนลักษณ์สามก็คือภาพของคนที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการลึกๆ ที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเนอะครับ ซึ่งแสดงออกผ่านความสำเร็จ ความสามารถ ภาพลักษณ์ต่างๆ มีทั้งด้านที่เก่งมากๆ แต่ก็มีด้านที่ต้องเรียนรู้เรื่องการเชื่อมต่อกับตัวเองจริง ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามให้เราอาจจะลองคิดต่อกันได้นะคะว่า ท่ามกลางโลกที่เราอาจจะวัดค่ากันที่ความสำเร็จภายนอกซะเยอะเนี่ย อะไรคือความสำเร็จที่แท้จริงที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าจากข้างในจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมายอมรับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
แล้วสำหรับคนลักษณ์สามเอง หรืออาจจะใครก็ตามที่รู้สึกคล้าย ๆ กันเนี่ย จะสร้างสมดุลยังไงได้บ้าง ระหว่างแรงผลักดันที่อยากจะไปให้ถึงเป้าหมาย กับการเอ่อหันกลับมาดูแลใจ ยอมรับตัวตนจริง ๆ ของตัวเอง ก็น่าจะเป็นคำถามที่จุดประกายให้เราได้ลองสำรวจตัวเองกันต่อไปได้ค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ